นะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ คุณ NC ด้วย PUNG ด้วยนะคะแม่นีสวัสดีค่ะนี่ค่ะนะพี่นวัดก็มาในชุดสีแดงค่ะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะวันนี้ทุกคนใส่แบบสบายๆนะคะสบายๆนะคะจะมีหลากสีนะคะเราไม่ได้เน้นสีขาวอย่างเดียวนะคะจ้ะมีหลากสีหลากหลายสีด้วย สัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างคะชัดเจนไหมเอ่ย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยถ้าใครกดไลค์ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะในครั้งนี้ ขนมจีนค่ะขนมจีนรับได้เลยนะคะ นะขนมจีนค่ะใครที่ชอบทานขนมจีนนะคะ ก็เข้าแถวได้เลยจ้า กดให้แล้วจ้า SN จ๋าขอบคุณมากค่ะคุณ MA นะขอบคุณค่ะ บรรยากาศหนาวทานอะไรแบบร้อนๆนะคะทุกคนนะก็มีหลากหลายนะโรงทานเยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเด็กๆนะคะก็หยุดเรียนเนาะไม่ได้ไปโรงเรียน นะ ตอนนี้ก็เข้าแถวนะเข้าแถวรับขนมจีนกันน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะนะ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างให้กับเด็กในเยาวชนใน ข้างหน้านะคะเวลารับของเราก็เข้าแถวนะรับขนมจีนได้เลยนะคะขนมจีนจ้า นะคะ พี่ยงบอกสาธุค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ยงมากๆเลยนะคะขอบคุณ FC ทั่วโลกจ้ะนะคะป้าไทยบ้านตั้งตรงนี้ก็ได้นี่มาตั้งตรงนี้นี่มา จะดูให้จะดูกล้องให้มา <laughs> พี่พิมพ์สวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะโอ้โหตอนนี้เข้าแถวน่ารักมากเลยนะคะจ้ะโอ้โหดูนะดูทุกคนนะ
ไลฟ์สดปะ
ไลฟ์สด
เป็นอะไร
นะก็เข้าไลฟ์กันไม่เป็นไรเราถ่ายตรงนี้ในจุดเราเฉยๆ อันนี้ก็เป็นจุดที่ รับขนมจีนนะคะรับขนมจีนนะคะตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็โอ้โหนะ แม่นีสวัสดีค่ะคุณไพรินคุณพระยาวสตอรี่สวัสดีค่ะนะฝากกดไลค์ด้วยนะคะจ้ะรับขนมจีนได้เลยค่ะค่ะ เข้าแถวนะดูน่ารักมากเลยเข้าแถวค่ะชัดค่ะชัดจ้ะ
เป็นแถวนั่งเหยียงเลย
นะ จ้ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ แม่นีบอกกดให้แล้วจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณ FC ทั่วโลกเลยนะคะโรงทานเยอะมากๆเลยนู้นนะคะทุกคน นะ บางส่วนก็แจกหมดไปแล้วนะคะ บางส่วนก็แจกหมดไปแล้ว อันนี้เราเพิ่งมาค่ะเราเพิ่งมานะคะขนมจีนล่องๆล่องๆเลยค่ะล่องๆเลยนะคะ นะคะ คนมาแจกทานก็โบกมือโบกไม้นะคุณยายน้อยสวัสดีค่ะคุณเจมส์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยุพินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมโอ้ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว กินดูก่อนเผ็ดไหม กินดูก่อนกินดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณ VELL คุณยุพินสวัสดีจ้าเนี่ยอันนี้ก็เข้าแถวรับขนมจีนนะเห็นไหมคะ FC คะมีความสุขไหมเอ่ยนะเราแจกเราก็มีความสุขโบกมือโบกไม้หน่อยค่ะโอ้ผ่านหน้ากล้องนะสาวสวยทั้งนั้นเลยฮะนะชาวบ้านกุดเรือคำทุกหมู่บ้านนะต่างก็มา ร่วมบุญในวัดกุดเรือคำแห่งนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะเขาก็เดินทางมาเพื่อมารับการแจกทานโรงทานซึ่งการทำทานนี้เป็น น่าอ๋อละเสียบอยไลฟ์สดทั้งวันเลยของเรานี่เพิ่งมาไลฟ์วันนี้ค่ะเราเพิ่งไลฟ์วันนี้ เสียบอยเขาเป็นคนพื้นที่นะฮะจากก็ไม่เป็นไรให้เขาไลฟ์ไปนะคะเราก็มาวันนี้นะคะเรามาแจกขนมจีนด้วยเราก็มาไลฟ์ภาพบรรยากาศให้ FC ได้เห็นด้วยนะคะไม่เป็นไรเนาะจ้ะนะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่นะเขาก็มาในงานนี้งานบุญใครๆก็อยากมาค่ะนะงานบุญใครใครก็อยากมาเนาะมาแล้วก็อิ่มท้องนะมาแล้วคนมาแจกก็ได้บุญด้วยนะคะจ้ะนะยิ้มแย้มแจ่มใสได้กลับไปดูหน้าตาเผื่อแม่วันนี้นะคะเดี๋ยววันที่เขาเรียกว่าวันที่จะรับโชคนะรับโชคเดี๋ยวเผื่อเขาถูกรางวัลน่ะนะมาทำบุญเนาะนะคะโอ้อันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะข้าวโพด แซ่บๆโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ค่ะจุดแจกขนมจีนของเรานี่เห็นไหม นะคะชาวบ้านมา ร่วมนะคะรับโรงทานกันนะคะคือตอนนี้โรงทานบางส่วนแจกไปเกือบหมดแล้วนะคะแต่เรานี่ มาช้าหน่อยนะ บางท่านเนี่ยโรงทานบางท่านเนี่ยมาแต่เช้าเลยนะแต่ของเรานี่เปิดน้ำยามาแบบร้อนๆเลยนะในถุงเลยนะร้อนๆเลยในหม้อนะโอ้เรานี่กลิ่นนะยืนอยู่นี่เรายังมีกลิ่นนะเข้าจมูกเลยนะทุกคนคุณทิพวรรณคุณกัญจนาคุณ AOY นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนี่ค่ะ FC เห็นไหมเมื่อกี้คนแน่นมากเลยนะ เนี่ยเริ่มเบาบางไปแล้วนะเริ่มเบาบางไปแล้วนะเพราะว่าโรงทานบางส่วนเริ่มหมดแล้วนะจ้ะคนตำก็ตำไปนะจ้ะคนตำก็ตำไป รับประกันความอร่อยด้วยนะขนมจีนนะ ฝีมือยูทูบเบอร์เรานะพี่น้อง <laughs> อันนั้น เสียบอยแจกอะไรเนาะน่าจะหมดไปแล้วละเสียบอยนะจ้ะ
เงาเจ็ดเงา
อากาศร้อน ไม่เป็นอากาศที่ดีมากเลยนะงานบุญที่แบบอากาศไม่ร้อนมากนะจากคุณเคเคนะคะเยี่ยมนะอุ๊ยอันนี้ยิ้มนะนางรำนี่นางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงยิ้มเลยนะคะจ้ะกินให้อร่อยนะคะ
กินหรือยังยูทูบเบอร์อะไรกินข้าวหรือยัง
จ้ะ โอ้ยูทูบเบอร์เดี๋ยวค่อยกินค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวหิวนะ
ให้ทุกคนได้ทานค่ะจ้ะพวกเราชิวๆฮะ
จ้า
จ้ะ คุณเอ็มนะคะโมบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สาวสวยเราตักอยู่ด้านในฮะ เดี๋ยวเรามามุมนี้บ้างนะเราจะเห็น อันนี้นะมุมนี้เลยนะมุมนี้เอาย้ายมามุมนี้บ้างนะคะเราจะเห็นเสื้อแดงนะพี่น้องจ้ะ เราย้ายมามุมนี้เราจะเห็นเสื้อแดงค่ะนะ พี่รัตนาแตนซ่าสวัสดีค่ะเราอยู่เบื้องหลังนะ เบื้องหลังนะพี่น้องเนาะ อยู่ด้านหลังเขานี่แหละพี่น้องเราจะเห็นภาพบรรยากาศกว้างขึ้นนะคุณมะลิวันสวัสดีค่ะ แอดมินนะคะพี่รัตนาแตนซ่ามาแล้วจ้ะดีจ้าน้องแอนนะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์ด้วยนะคะใครไม่ได้มาเข้ามานะฮะใครมาแล้วนะฝากกดด้วยนะกดไลค์แบบนี้นะทุกคน กดไลค์แบบนี้นะ นะ ถ้าใครอยาก ดูคลิปก็ไปดูคลิปได้นะคะเพราะว่าแอดแอนถ่ายคลิปลงไปแล้วนะช่วงที่มาที่วัดนะคะพี่หนุ่มกทมมาให้กำลังใจน้องแอนจากคุณไพรงามขอบคุณมากเลยค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้คนแจกมันแน่นแล้วนะคะข้างในนะยูทูบเบอร์แจกแน่นแล้วนะจ้ะ เราก็ขออยู่ข้างนอกค่ะคุณหนุ่มกทมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รับขนมจีนได้เลยนะจ๊ะสาวๆนะคะจ้ะ สวัสดีทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณอาเอ <coughs> เดี๋ยวเราหาน้ำสักขวดหนึ่งก่อนนะ
บ่ได้ให้เด้ขอท่านในจ้าซื่อๆบ่ให้ไปเด้อ ไปทางไหนบ่นี่
เราเห็นช่องใหญ่เดินผ่านเรานะเมื่อกี้นะคุณนงยาวสวัสดีค่ะคุณมิสสวัสดีค่ะแอนต่อคิวให้ด้วยค่ะ1ชุดนะคะพี่เป็นสีออกจากจอมาเลยค่ะนะพี่เป็นสีบอกเลยว่าขนมจีนอร่อยอร่อยนะจะดูเสียงนะพี่น้องถึงแม้ไม่ได้กินนะ ถึงแม้กินกับเขาไม่ได้นะแต่ว่าก็อร่อยอร่อยนะคะคุณหนุ่มกทมอุ้ยบ่าวนุแซ่บหลายแล้วพี่น้อง ชิมแล้วนี่บ่าวนุชิมแล้วนี่ โอ้โหเป็นไงนุอร่อยไหม
ให้ก็ไม่ดีดปากอยู่ครับ
<laughs> โอ้โหเป็นขึ้นตานักเลงแต่ว่า พระเอกอ๋อ อยากทานขนมจีนค่ะน้องแอนอ๋อจ้าจ้าจ้านะคุณจอยคุณรับสวัสดีค่ะ โอ้ อ่ะโอ้คุณตามากินไอศกรีมโชว์หน้ากล้องเลยครับพี่น้องอ่ะคนเยอะจริงค่ะน้องแอนเยอะมากเลยค่ะพี่เป็นสีหัวเราะนะคุณจารุพรสวัสดีค่ะคนเยอะมากคนเยอะมากแน่นเลยวัดแทบแตกเลยครับพี่น้องนะคะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยแจกขนมแจกของไปเกือบหมดแล้วนะคะเพราะว่าเราล่ะมาช้า คนอื่นเข้ามาแต่เช้าเลยนะคะเพราะเราอ่ะอยากให้เรามาช้าแต่ว่าคือ เขาก็จะได้กินเหมือนกันนะคะพี่น้องจ้าคุณกัญจมนสวัสดีค่ะคุณวันคุณจรุพรสวัสดีค่ะคุณโอ้คุณอาจารย์พีรชัดสวัสดีครับพี่แอนและสวัสดีทุกท่านลุงไปยังครับโอ้นะตัวแทนมาค่ะจ้าคุณสิงห์สวัสดีค่ะอู้อันนี้แจกอะไรคะอันนี้แจกอะไรคะ โอ้แจกข้าวเหนียวหมูทอดแอดชัยข้าวเหนียวหมูทอดนี่เร็ว
มาเนื้อกี่หมู
อ๋อเนื้อโอ้ <laughs> โอ้โหหันมาปุ๊บทางนี้ข้าวเหนียวเนื้อทอดนะพี่น้องเนี่ยโอ้ อ่ะตรงนี้ข้าวเหนียวเนื้อทอดทางนู้นขนมจีนครับพี่น้องนู่นนะคะอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหดูนะฮะ น่ารักมากเลยนะฮะ สวัสดีอาจารย์พีรชัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะครูเป็นศรีอาจารย์สวัสดีค่ะคุณสิงห์สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะจ้ะ อุ้ยอันนี้นางรำเข้าแถวด้วยนะคะนี่ค่ะนางรำจำปาดงนะคะ นะคะแอน你吃饭了吗你吃饭了吗还没吃还我还没不要肚子饿不要肚子饿ข่อยยังไม่หิวนะฮะจ้ะพี่รับสวัสดีค่ะคุณนภาสวัสดีนะวันพี่ตกข่าวจ้ะไม่ค่อยได้ดูจ้ะวันนี้เขามีงานนะคะที่วัดบ้านกุดเรือคำนะคะเป็นงานบุญใหญ่มากโรงทานมีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่27ถึงวันที่28นะคะวันนี้นะคะจ้า我要吃我想要吃อ๋อเจเจเสียง要吃我แต่我ฮะ不要吃ฮะ我不要吃不行อ่ะ我不行พี่แอนพูดจีนได้ด้วยสุดยอด <laughs> 会讲国语一点点哈讲国语一点点他们很多他们很多นู่น อุ๊ยเราเห็นคนใส่เสื้อสีชมพูมาแล้ว <laughs> เราเห็นคนใส่เสื้อสีชมพูมา <laughs> อุ๊ยใครเดินผ่านจอลับๆ <laughs> อ่ะฝั่งนี้ขนมจีนนะคะฝั่งนี้ข้าวเหนียวค่ะอ่ะขนมจีนนะคะขนมจีนอร่อยอร่อยค่ะนะคะ
ถ่ายรูปไปซูมเลย สวัสดีครับ ป้ายอยู่ไหนเลย ป้ายบ่เห็นเลย
อ่ะอุ้ยใครเดินผ่านกล้องรอบ
ดูทั่วยัง ยังครับ มีป้ายเราเปล่า ผมดูแต่ด้านนู้นไม่มี
อ่ะนี่ค่ะทางนี้ก็แจกขนมโอ้ข้าวเหนียวค่ะโอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้โหดูแป๊บตาพริบตาเดียวเองแจกหมดแล้วนะเห็นไหมคะโอ้ยิ้มเบิกบานกันรับบุญกันทั่วหน้านะคะทุกคน นะอ่ะฝั่งนี้ขนมจีนนะคะทานได้ค่ะขนมจีนร้อนๆเลยจ้า โอ้ใครเนาะเสื้อสีชมพูแวบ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 นะคะทุกคนจ้ะคุณนภาวอเย้าวอเย้าวอเย้าก็ หลายหลายหลายหนีห่าวหนีห่าว FC ทุกท่านค่ะนี่ค่ะหนีห่าวนะคะ ทำเหมือนห่าว พี่ทานบ้างกำลังหิวอ่ะพี่นภาบอกกำลังหิว พี่นวัดใส่เสื้อ <laughs> พี่นวัดใส่เสื้อสีแดงใช่ค่ะเอ๊ะใครเนาะแวบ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  <laughs> เราเห็นใครเอ่ยใส่เสื้อแวบๆเมื่อกี้สีชมพูนะฮะจ้ะ สร้างใหญ่ <laughs> นะฮะ ใช่ค่ะวันนี้พี่นวัดบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์ขอใส่สีแดงค่ะนะขอใส่สีแดงนะคะ ป้าสมบูรณ์สวัสดีค่ะเจ้าอาน Good morning ยามเช้าจูกะตอนปรึกนะจ้ะ ไอ้รู้ว่าหนาวแล้วมันไปใส่เสื้อแขนยาวมาโอ้ยดอกคอยกันยืดหลายเจ้าเนาะ คุณชนธิดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะนายช่างใหญ่ <laughs> นายช่างใหญ่มาแป๊บๆภาษาเขมรก็มา <laughs> จุงกะตอนปรึกมันเจริญนะแม่เอามองโบเลยกีโมฮบไม่ฮบตึกเจริญนะ
ชมโชย
มีตังบอละห้อง <laughs> อันนี้ก็แจกนมเจาะนะแม่เอามองโอนเจริญนะในกินนมเนียโมขอกินด้วยคนนะจะแชบ <laughs> มาสิจ้าออกทะลุจอมาเลยเด้อ คุณจีรณีคุณมะลิวันสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะนะจ้ะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะเพราะว่าเขาแจกไปเกือบหมดแล้วนะคะจ้ะเนี่ยของเราเพิ่งขนมจีนร้องๆเลยค่ะขนมจีนร้องๆนะคะ เข้าแถวรับขนมจีนร้องๆเลยจ้า นี่นะคะ <laughs> เราต้องอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าทางนู้นทางเดินเขานะทุกคนอันนี้ก็เข้าแถวรับขนมจีนนะคะเสียบอยน่าจะแจกไปหมดแล้วแหละไม่รู้เสียบอยแจกอะไรเนาะเนี่ย เสียบอยเสียบอย เสียบอยแจกอะไรอ่ะ คุณโอไมสวัสดีค่ะคุณ MTA Phone นะคะคุณที่คุณค่ายบางระจันนะคะสู้ๆนะคะวันนี้งานอะไรเอ็นคนเยอะมากเลยนะคะคุณป้าพนีวันนี้เขามีโรงทานนะคะที่วัดบ้านกุดเรือคำนะคะคุณ LAM นะคะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะนะคะ คนเยอะมากนะคะ คือแบบวัดแทบแตกเลยค่ะพี่น้อง นี่แค่ในส่วนของโรงทานนะ แต่ถ้าเราไปดูด้านหน้าของการที่ เขาทำพิธีอยู่ด้านใน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์นะแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะมาหมดเลยนะอยู่ด้านหน้า แต่เราก็จะอยู่ในส่วนของเรานะแอนพูดภาษาเขมรอีกชอบฟังแต่แปลไม่ค่อยออกนะคะ คุณวีโวโฟนสวัสดีค่ะคุณจอย สวัสดีค่ะเขาขำเราแปลภาษาใหญ่มาแล้ว แล้วก็เดินดูงานรอบๆนะคะอ่ะ นี่ค่ะทุกคน คนเยอะไหมคะ คนเยอะไหมนี่ให้ดูเลย คุณชันชิดสวัสดีจ้า นี่นะคะบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้คนแน่นมาก คนเต็มไม่มีทางเดินเลยนะคะ เพราะตอนนี้โรงทานเริ่มทยอยหมดนะคะ ทุกคนก็เริ่มที่จะ ร่อยหรอไปนะคะ เส้นไหนคะ226ไหมอันนี้ไม่ทราบเด้อแอนไม่ได้ขับรถเลย อย่างไรก็ต้องใช้นามองค์ปู่ก็ได้ อ๋อ นะคะ นี่ค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุสาธุจ้าสาธุนะคะ ทางด้านนู้นก็ยังแจกไอศครีมอยู่นะคะนู่นนะคะฝั่งนู้นไอศครีม คนเยอะมาก นี่มาตอนคนโล่งแล้วนะพี่บ้าน ถ้าพี่บ้านเห็นในคลิปแอนไปดูในคลิปแอนคลิปแรกเลยนะคะที่มาที่วัดกุดเรือคำนะ จะเห็นว่าไม่มีทางเดินเลย อันนี้ตอนนี้โล่งแล้วเริ่มโล่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะสาวสวยของเราช่วยกันนะพี่น้องเด้อนะอันนี้แม่ครัวก็ให้เขาพักเถอะนะคะนะพวกเราก็พักเถอะนะคะนี่นะเพราะว่าพวกเรา ตื่นแต่อันนี้ตี 3อันนี้ตี 4ครับพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้คน สาวๆสวยๆเขาตักกันไปเนาะนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะขนมจีนเพิ่งมาจ้าน้ำยาร้อนๆเลยจ้านะคะ นี่ นะอากาศดีๆค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนรับโรงทานนะคะจ้ะ นี่ค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะจ้ะ โอ้ นี่ค่ะ สาวสวยของเรานะแจกขนมจีน คุณนักรบออนไลน์ชอบการนำเสนอของท่านจ้ะสาวแอนอารมณ์ดีนะจ้ะอารมณ์ดีค่ะอุ้ยไม่มีใครบ้างมาแจกโรงทานอารมณ์ไม่ดีนะจ้ะเรามีความสุขค่ะ เห็นไหมคนกินก็อิ่มท้องฮะคนทำก็มีความสุขฮะจ้ะ คุณอารี FC สวัสดีค่ะโอ้ทานให้อร่อยนะคะน่ารักมากเลยนะคะดูนะคะ ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
แถวจะแม่
รับน้ำได้ค่ะรับน้ำได้นะคะรับน้ำค่ะ
อย่าบังกล้องจ้า แต่แม่เข้าแถวเอาเลยแม่อยากได้อะไรคะ แม่อยากได้อะไร
น้ำได้เลยนะคะรับน้ำได้เลยค่ะ
เข้าแถวเอาจ้า เข้าแถวเอาจ้า เข้าแถวเอาเลย มีเยอะแยะยายขา
ร้อนอ่ะ
ยายขาข้างล่าง
ข้าวปุ้นมีอยู่เด้ข้าวปุ้นน่ะ ผักกินเยอะๆนะคะผักเยอะๆเลยผักมีเยอะ ผักมีเยอะค่ะผัก เออเอาผักขึ้นมา โอเคโอเค อันนี้น่ารักมากเลยค่ะนางรำมาช่วยหยิบขนมจีนฮะ น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่เคมี่ทักทายนะทนายศักรินด้วยนะคะสวัสดีครับพี่ทนายด้วยนะคุณนิกอะไรเอ่ย นิกทีคุณนิกทีขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสุขใจฮะวันนี้มาแจกในนามองค์ปู่ใช่ค่ะพี่นักรบนะคะจ้ะคุณสีดาสวัสดีค่ะเผื่อมีคนทานขนมจีนวังปู่ปุ๊บถูกรางวัลที่หนึ่งอะทำไงอะเคยไปโรงทานกฐินเอากระสอบไม่ได้มาแตกเพื่อร่วมงานเป็น10ครับ <laughs> สวัสดีค่ะน้องแอนโรงทานคนเยอะจังเลยฮะ ค่ะคนเยอะมากไปดูในคลิปแรกของแอดแอนนะแอดแอนลงคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าหนูออกไปได้หนูก็ไปต่อคิวฮะ <laughs> อ่ะ <laughs> อันนี้ก็เข้าแล้วองค์ปู่ดีมากสร้างแบรนด์องค์ปู่ฮะ อ๋อตอนนี้กำลังผลิตเสื้อองค์ปู่อยู่เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ณวัฒน์จะมีข่าวดีให้กับ FC ทั่วโลกวันไหนนะเราไม่รู้นะจ้ะ ที่นายช่างใส่เสื้อองค์ปู่กับป้านะฮะจ้ะที่ป้าแตนใส่นะฮะก็เป็นเสื้อองค์ปู่นะแต่ว่าเราไม่รู้ว่า จะมีข่าวดีไหมนะเราก็อยากใส่เหมือนกันนะเสื้อนะเพราะว่าถ้าเราไปคำชะโนดเนี่ยเขาก็จะมีเสื้อนะคำชะโนดใช่ไหมเขาจะมีเสื้อของเขาอ่ะนะคะ เห็นไหม FC ก็อยากได้เพี้ยนนะคะ สวัสดีจ้าน้ำตาลเปรี้ยวนะคะสวัสดีค่ะนะมาทานขนมจีนเด้อมา อากาศค่อนข้างเย็นค่ะเย็นแล้วก็บรรยากาศดีค่ะไม่ร้อนนะโรงทานนะคะวันนี้นะคะ ทางบุรีรัมย์หนาวมากค่ะแอนทางนี้ก็หนาวค่ะพี่ซัมซุง TG นะคะน้ำตาลเปรี้ยวบอกจ้านะคะ ก็ทักทาย FC ทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนเลย ยาหมดแจกขนมจีนเลยตอนนี้นะคะจ้า แจกขนมจีนแจกผักไปเลยจ้า แอดแอนน่ารักขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราแจกขนมจีนก็แจกผักแล้วน้ำยาหมดบอกแล้วอย่าทำอร่อย เห็นไหมบอกแล้วอย่าทำอร่อยเห็นไหม แอดมินทะเลแห่งความเมตตาบอกอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแอนอุ้ยเรียกแอนเลยเหรออี โทรไปก็ไม่รับ ใจร้ายจัง เชียมจีสวัสดีค่ะ คุณ SRISAY นะครับ บล็อกเราไปหรือเปล่าเนาะ ใจร้ายจังเลย เด็กได้ทานกันน่ารักจริง ๆ นะคะใช่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ อันนี้ก็ น้ำยาจะหมดแล้วก็เอาขนมจีนกับเส้นไปเนาะนะคะ เอาขนมจีนกับเส้นไปนะคะ รับน้ำด้วยนะคะ รับน้ำด้วยค่ะ ค่ะน้ำเปล่าเรามีนะคะ รับน้ำได้เลยจ้า
เขาภาคนี่กระไร
เรายังมีเส้นขนมจีนอยู่ ตอนนี้เราจะแจกขนมจีนนะคะ กับผักอย่างเดียวนะคะเพราะน้ำยาเราหมดแล้วนะคะ น้ำยาเราหมดแล้วนะคะ แอน <laughs> โทรไปก็ไม่รับ อย่า ใจร้ายจัง อย่าบอกนะว่าบล็อกไลน์อ่ะ <laughs> แอนส่งมาให้พี่จานหนึ่งดิ น้ำยาหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เส้นขนมจีนกับผักค่ะ แจกผักกับขนมจีนนะงานเนี้ย อ่ะจัดไป ยูทูบเบอร์เราจัดไปเลยฮะจ้ะ โอ้โห บอกแล้วเก่งเนี่ยวะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขาเรียกว่าได้ร่วมบุญมาหรือยูทูบเบอร์นะก็นายช่างใหญ่ก็คุณนายสวนผักด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบางปู่ด้วยนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็การทำโรงทานที่เขาเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ปิดคลิปนะคะยังไม่ได้ลงใน